เห็ดปวกเขาดอกดอกใหญ่ดอกสมบูรณ์ครับอี
สีขึ้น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 สี
ย เบิ่ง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 
โอ้ยหลังคอยว่าสิเหยียบไปแล้ว
แม่แม่ครับ
มันโอ้โห
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้องครับ
เอาละเอาละ
พุ่นนะพี่น้องครับโอ้ย เบิ่งไงพุ่นนะพี่น้องครับ
เอ้า
ปาดพี่น้อง
อ๋อ ตัดเอาเลย
พี่น้องมึงเนี่ย
อืม
โอ้ย
อืมตัดเลยครับผม
ดอกงามเนาะ
อืม
อืมห้องห้อง
เอาบ่บ่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ดอกงามครับไอ้สี
ไอ้จีพักร้อยเห็นอัน
ปาด มืออื่นผมว่ามันสิออกไปเบิดเพราะจักน้ำแถวนี่เนาะ
ออกแล้ว อืม
มันหลายหลาย
จนหล่นกระตา
มันหลายหลายพี่น้องพ่อแม่นหยังดอก
หาหมองใส่ไปกับบนนี่ครับ
เขาก็บ่ได้กิน
เมือดมือ
อืม
โอ้
มาโปดมาโพยได้พี่น้อง
เมือดมือเมือดมือโคตร
คลิปที่คลิปที่สามบ่เห็นโทรศัพท์ปงของอยู่กับคน
ใส่ละโทรศัพท์เอามาละบ่
แล้วเดี๋ยว
หัดหัดเอาเลยพี่สีหัดเอาเก็บเอาเก็บเอา เพราะว่าแล้วขอยยังหลบบ้านนี่พอที่เห็นอีกเพราะว่า
เอา
พอคนละมูเลยเออแปลกเนาะ
ดอกงามเลยเนาะ
ได้คนละมูเลยแหม อีพีแรกที่ซุ้มมาพี่ไอ้เออนี่
แต่ว่าที่บอก
โอ้ยพี่น้อง พูดนะ
โอ้
เอาเก็บ
จังบ่จังบ่
นี่ยังหมุนอยู่หัวเข่าข่อยนี่
อืม
เกี่ยวใหม่บ่
พี่น้องครับตรงนี้
หรืองู ปาด
โอ้ ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถ้าสะอ่อนครับพี่น้องครับตรงนี้พุ่นนะ
ตรงนี้ตรงนี้
เลือดงามเนาะ
ปาด กระตาอย่าไปในพี่สีกระตานะ
พี่น้อง โอ้ย ลมปานเบาดินสีแตก
โอ้มันกับพี่สีมือนี่เป็นมือที่เขาโชคดีครับเนาะ
อืม
เอาใส่ถุงเอาใส่ถุงก็ได้เออกระตาไม่ได้เต็มหรอกเอาใส่กระตา
ย้อน ย้อนเห็นสายตา
กระตามีแต่เห็ดอ่อยต่อยดิพี่น้องเอ้ยกระตาเนี่ย
ย้อนเห็นสายตาอันอ่อนโยน
หนักอึ้งเลยกระตาอันหนักอึ้งเลย
โอ้ย
หนักตัว
โอ้อันในถุงนี่ปะ เออ ตาถิ่มจังเลยเนาะเขาเก็บมากเพียง
เอ้า
อ่ะ
โอ้ยดอกมางามแท้เนาะ
กำลังพอดีเลยจุ่ม
พี่น้องครับ
มันก็มีบานมีตูมเนาะ
โอ้หักจอยไอ้
อืม
โอ้เห็ด
หลายเป็นหลายครับพี่น้องมือนี่ โอ้
นะ
ยแม่แม่ครับ
พี่
นี่ครับ
มาถึงเออดึงนะ
เบาดินอยากให้แม่แม่มาเห็นเด้
สะอ่อนคักสอนแน่พี่น้องเอ้ย
เบิดปลาเบิดดงไผเห็นอีกไผแนมเห็นอีกเห็ด
พี่เดเปิดไปพี่แม่นหมดนี่
ใช่ ใช่
นี่ฝุ่นสองดอก
โมเมนเสียมันสิทับช่วงนี้เอ้ย
อืม
พาดพี่น้อง เกิดมา บ่เคยได้เฮ็ด
ตรงนี้ตอนนี้ ก็ได้เห็นหลายปลานี่ซะ
อีพีหนึ่งพีสองอี
พูดอะ
อืม
พีสามขนาดนี้
บ่เคยเฮ็ดคักปลานี่จากเทียพี่น้อง
ครับออกจังไดออกคักออกแน่เถอะพี่น้องพุ่น
บุ้ยพูดอะโอ้ ย มันหลายอยู่ที่นั่นพูดอะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะงัดขึ้นหัวดัน บึกปึ้งปึ้งขึ้น
นี่แม่แม่ เอฟ ซี ครับ
เอาพี่สีหักไหม เอามา
เอาเอา
อุ้ยมาหลายพี่น้อง
เอา
ปาด
พี่ไอ้มาพี่ไอ้อืม
นี่บัดนี้เสาโพงามเลยเด้อ
อืม
มาโลดให้มันเต็มให้มันเต็มคาราเบลให้พี่น้องเบิ่ง
อยู่ฟังผลหลายหลายแล้วมีแต่อันงามๆเนาะ
โอ้ย
จุใจ พี่น้องเบิ่งน้ำกันจุใจโลด
พี่น้องครับ
ครับ
มาโผดมาโผดให้พี่น้อง พี่พี่พี่ดอกบานบานพี่
แต่มันขับมันบ่มันอ้าว
เออ เบิ่งให้พี่น้องผม
อืม
นี่ดอกจุ่มอ่ะพี่สี
ดอกจุดเริ่มอยู่ไต่ไต่อันนี้เห็นบ่
พี่ดอกจุ่ม
ไต่เสื้อเข้าไป อ้าว เอาบังบ่
อ่ะพอเออ
เอา ทับหัวมัน
ปาดพี่น้อง เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเห็นแม่แม่เพิ่นเบิ่งเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่พี่พี่
ยพี่พี่พี่
พี่
พี่
พี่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 
อ่ะคุณล่ะ
คุณน่ะ
พี่แม่นเหมือดได้พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า
โอ้ย
คนคน พี่พี่ครับ
คุณน่ะ
อุ่น
ป
เก็บเก็บเก็บ
ืด ปืด
นั่งสามคนอักเอาสิพี่พี่น้อง
พี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น
คนคน
พุ่นพุ่น
คน ข้างหน้าบ่ทันได้เปิด เอาเด้ออดเอาอดเอา
ปาดมาปวดมาปวดให้พี่น้องเอ้ย
มัน มึงนั่งใส่ผักแหน่เด้อพี่น้อง
พูดนะครับ
พี่ชี้
อุ้ยตกใจหอย
แม่นยังล่ะผู้ใดไปซับหัวมันขาดเกิน
บริษัท
หอย
หอยบ่
บ่แม่นเห็ด
อาดอันเนี้ย
คักเนาะ
เก็บเห็นมือเด้อเนี่ยมันเป็นน้อยมากอเด้อ
ดอกเฮ็ดจังไดมางามแต่พี่น้อง พูดนะครับ โอ้ย มัสลูมปวก
มา
มัดสลูมครับ
มัสลูมปวก
เจอปวก
นี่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 เอ้ยมาเถียบ
นี่โอ้ย
พี่น้อง
นี่ไก่หน้าไก่อันนี้ พอพอพอ
โอ้ยดอกงามแฮงเนาะ
โอ้ พี่น้องแห้งแรงงาม
นี่ดียังอยู่บ่ ต้องไปตอง
ป้าดพี่น้องครับ
เอ้าอีหยังล่ะนี่
ไปเด้อ
โอ้ย
เบิ่งอ่ะ มัน
อิหยัง
แม่นยังล่ะ
เป็นขาเห็ดอยู่เด้ แต่ว่ามันเขาโอ้ยลาเพิ่นเข้าไปในนี่อีหยังนี่
ก็ไปในหู
เป็นหูพอดีพอดี
ก็ไปในหูนั่นเออสมาแม่นแฮะ
ดึงอะไรก็บ่ขึ้น
นี่พี่น้องครับ กล้องมือบาบอย พี่น้อง
เอ้าซับบ่เขา ซับถือเครือ
พี่พี่ เฮ้ยพี่น้องผม
ครับผมนะ
ตอนซ่อนบ่ครับ ท้องห้องโอกโอกอยู่บ่ได้ก็ได้ หิวข้าว ฟางแตะน้ำเห็ดเฮ้ยผุนตุ้มตุ้มตัวนี้ นี่นี่นี่ มาโผดแท้พี่น้อง
เอาจ้ะ เอานี่เอานี่เอาผมไปเห็น
บ่เห็นสมจังว่า
โอ้ครับ
เออ
ถามเอาหน่อยก็เรื่องนี้
โอ้ยพี่น้อง ดอกเย็ดงามเนาะ งามอีหลีนี่
เอาเฮียเราบ่นี่เศร้าเศร้าเศร้าอย่าเยอะกระตาเจ้า
ปาด
จนเฮียตาละ
อันนั้นแห่งสวนห่วง
ไปสี
เออ
นี่ตุ้มๆนี่
อันนั้นแห่งสวนห่วงเพิ่นเพิ่น เพิ่นกับตาเฮาติ
อันอันนั้น
หืม
โอ้ยดอกมันตุ้มงามแต่
กระตาเฮากระตาหน่อยเฮาเฮาเสียเปรียบนะกระตาพี่สีกระตาใหญ่
บาบอย มือบาบอยบางกล่องเบิด
ตาบีกระตาใหญ่กว่าหมู่
ต้องเก็บมือนั่น ครับผม โอ้ย
นั่น
ปาด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สี
แม่เอฟซีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พออีกแล้วครับคุณนะ
โอ้ยกระจะมาโผล่มาโผล่แท้หน่อไม้โอ้หน่อไม้
โอ้ ย ดอกเห็ดยังไงคุณนะพี่น้องครับ
เอ้า
คุณนะครับ
สิ
ป้าพี่สี
โอ้
พี่สีเต็ง
ลูก
ดากแห้งๆให้มันก็เต็งบาด ปีเลย
พี่น้อง
อืมเก็บเก็บเก็บ
มือบาบอยบางเห็ด
เอาเฮ็ดจังไดอ้ายมันก็เก็บเฮ็ดเนาะ
เออคอยเก็บแบบนี้อ่ะ
เออให้ให้ตีเก็บ
เออมันจะบ่บัง
อืม
บาง
เอา
มันเห็นแต่ถุงมือตี
เออมันบอง
เก็บฟังซ้ายติล่ะ
คุณนะ
เออเออ
ใส่เหรอใส่ใส่
เอาไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใส่ใส่
มือมันบ่ทัน
ปาด อีพีที่สามแหงโพดครับพี่น้องแหงเห็นไปเรื่อย
โอ้ยอย่า ก็ยังไม่เห็นอยู่ก็ยัง
คอเข็ดไปแล้วพุ่น
ขนาดเจ้าของรถเห็นเพิ่นนั่งเหยียบอยู่
เอวส่ง
ผู้หนึ่งข้อเขียดผู้หนึ่งเอวส่ง พนักงานสุก
เดี๋ยว เก๋แขนขึ้นเลย
บ้างเบิ่งเนี่ยเอานี้กับสิบเบิดพุ่นละกะตาแต่ละกะตาครับพี่น้องเอ้ยบ่แม่นบ่
แบบคนบ่ได้กินรีบบ่เขาจะบ่ได้รีบบ่เนาะ
ให้แม่สีเก็บมือบังกล้อง
อาจจะ อันเจ้าน่าจะไปอยู่มุมใหม่เด้
เคยว่าเอามือนี่เอาเสือกมาผูกติดต้นไม้ไว้มันอดเก็บบ่ได้
เฮ้ย แม่นแม่น เออแม่สีเก็บ
บ่บาปากลาหลายกูตาย
นั่น
ลนเก็บอืม
เมนบ่เมนความบ่
เออเอาเฮ็ดเทียบเฮ็ด
บ่แม่น
บักกอเคยว่าสิ่วะ
นี นี
ฮะเอา
่
เคยว่าตัวนี้มันคือบักกอ
นี่เด้เฮ็ดนี่ดอกนึงเอาโอ้ยอันนี้หมากอีหยังไงวะ
อันนี้บ่แม่นอันนี้แม่นนี่
บักกอ
อันนี้นี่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 คนละฟืด
คนกินมีดแล้วเด้อ
เห็นตาหัวแล้ว
มีดเท่านั้น
นี่ขออยู่ใส่ฮะเนี่ย
เดี๋ยวเตรียมสิอยู่นะครับ โอ้ย ค่อยหักหัวดังเปาะนำพี่พี่สีพี่สีกำลังดันออกมาล่ะ
มืออื่น มืออื่นก็สามารถปวดมาเหลือที่ป่า
ที่หลักหกมืออื่นฮะ
นั่นนั่นมืออื่นนี่
ฮะที่เหยียบอยู่นี่ก็สิมีอยู่ดอกนี่คิด
เบิ่ง พี่น้องพี่น้อง
นี่ค่อยบอก
ว่า อ่ะ
อืมอืมอืมเก็บเก็บเก็บ
เฮ้ย
โอ้บ่นี่ นี่นี่นี่ดอกนี่นี่
ใส่ ใส่
นี่นี่
มึงนี่ครับ พี่พี่ อุตะ
อุ้ยตกใจเลย
บ่เห็นเลยบ่เห็นเห็ด
นั่น
บ่เห็นเห็ดเลยอีหลี
เอาเสือกมาผูกไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเสือกมาผูกไว้ยังวะ นางบัง
อืมอืมอืมบ่บังแล้วบัง
เอา
กันซีนตลอดเลย
เอา เออ
คนก็อยากเก็บเนาะ
เก็บก็เก็บมือน่ะแน่
ก็เก็บมือนี่ตัวละนี่
ยกก็สูกไปเลย
ห่วย
วันนี้เอวส่งรบเมียเด้อ
นี่ดอกนึงเฝ้าไปยังกล้องนั่น
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้พี่
นะ
พี่พี่พี่
พุ่นน่ะพี่น้องโอ้ยแม่แม่ เอฟ ซี เห็นบ่ครับพุ่นน่ะ
บ่อึดบ่อยากดอกบัดนี้
พุ่นน่ะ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 
บ่อึดบ่อยากดอก
บ่อึดบ่อยากแล้วบ้านี่
มันก็อ่ามันเห็นกล้อง
อืม
เอ้ย
เอามาทางนี้ก่อน
เออให้มีสีเก็บมันสละ พุ่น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  พุ่น
อุ้ย ดึงบ่ขึ้น
หัวดอนออกแล้ว
ดึงบ่ขึ้นข้าห่างหน่อย
โอ้ย
ก็ออกหลายอีหลีเนาะ
อืม
มาพูดมาพูด
เฮ็ดก็กำลังพอดีมั้งนี่โอ้
อืม
กำลังเฮ็ดเกิดแต่มื้อวานมื้อนี้ที่สอง ว้ายผีข่อยบ่เห็นนี่
อุ้ยตั้งบ่เห็นแท้
เนาะ
นี่นี่บอยกำลังสิเดมือมาอีกแล้ว
อืม เออเดใส่ใหญ่ๆอันนี้น้อยบ่มักเดใส่
เออเดถึงสันละ
อีหยังก็ว่าจะข่อยไรเห็นว่าก็ได้
ใหญ่ๆ
อีหยังก็ลงแตะข่อยนี่แหละแนวบ่ดีนะ
อืมบัดสุกก็สุกคอยนี่ละ อืม ยามเบาดินเห็นเห็นสุกเออ
บ่ดีเอาส่งก็พอหัก
สุกเกือบแอวทรงเบิด
แนวบ่ดีก็ใส่ตลาดจะข่อย ผ่านซื้อออนไลน์นี่ล่ะ
เออ
อืม
โอ้ยยุงกัดโผไปแล้ว
พี่สีเอานี่ก่อนเนี่ย
จักแล้วพุ่นละ
พุ่นพุ่นพุ่นเจ้าเห็นบ่นี่หัวมันนี่
พุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เห็นนั่นแล้ว โอ้ย
พุ่นน่ะ
อ่าๆๆ
สมโพดมาโพยแท้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดมาคักมาแน่แท้ครับ
อืม
ว้ายพี่พี่พี่
จังหวะนี้ที่นี่
<coughs> เอาพี่ก่อนพี่สี
สมมติว่ามันมันหน่อย
พี่พี่พี่
พี่เสียพี่ก่อน
อุ้ยมื้ออื่น
ปวดหัวห้องพี่น้อง
อืมว่าก็หิวข้าวหิวน้ำแล้วง่วงเลย
งามเนาะ
อ่าเขาเลยมื้ออื่นนี่แฮงสิ
โอ้ ย ตายตายตาย ลมปานสิบ่แตกบ่
มันจะใช้ละอีก
พี่น้องครับ
น่าจะเป็นหัวกระสุนว่าติ
อืม
อื่นก็สิคอหักสิ
โอ้ย มืออื่นสิพอดีงามผมว่า
อืมตัวนี้ตัวอื่นพอดีมันสิงะสั่ง
เป็นก
ถ่ายแต่กล่องเด้ออย่าให้มันลวงเข้ามาพี่เด้อ
อืม ตดเปด
มันอยู่กับยานมันจะบ่ได้ ไปไป
ครับผม ผลงาน อี พี ที่สามครับ สวดกระตาหล่นกระตาครับ เอ้ยพี่น้อง เก็บเห็ดมาในจักไรปีนะครับบ่เคยมาพอเห็ดนะครับมือเดียวได้เห็ดสาม อี พี ครับ
จะเกิดมาพุ่นละ
เฮ้ยเป็นไงพี่น้องครับ ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยพอเห็ดปวกที่ว่าดอกงาม
จะเกิดมาพุ่นละอ้อ
หมูใหญ่ขนาดนี้ครับ สี่กระตาครับ กระตาหนึ่งน้องเมฆก็เมียแล้วครับ ตรงนี้ครับ อยู่มอเตอร์ไซค์อีกกับปานนั่นครับพี่น้องอยู่ท้องมอเตอร์ไซค์ครับ สวยงามพี่น้องครับสิพากันกลับแล้วครับพี่น้องครับฝากติดตามเบิ่งแง่งนี้เด้อครับ บ่าวดินกะขอเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ทุกๆหมองบอนะครับฮอยดินถิ่นอีสานขอส่งกำลังใจให้พ่อให้แม่พี่ๆน้องๆทุกๆภาคนะครับที่ได้ผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมเด้อครับเป็นกำลังจิตกำลังใจให้กันพี่น้องครับเบิ่งแง่งกันดูแลกันให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ มื้อนี้ก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย